เดี๋ยว ไอ้ชี่เกมนี้แม่งเจ๋งว่ะ แม่งเลยแล้วปะ เชี่ยไปลุยกันเลยดีกว่า เอาละ เรา มาในยุคของ ยุคโบราณ โดยที่เรานั้น เป็นท่านอัธเรีย เพนดากอน แห่งคาเมลอต แห่งกรีก จากยุคกลางแล้วก็ ลงมาอยู่ยุคโบราณ เฮ้ย นี่เหรอยุคโบราณน่ะ อันจริงมันสวยนะยุคโบราณ ถ้ายุคโบราณเป็นอย่างนี้จริงๆนะโคตรสวยเลยไอ้ต้นไม้แบบเนี้ย มันน่าจะมีเนาะเมื่อก่อน แต่เราไม่ค่อยเห็น ไม่เราไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่ามันโบราณ โบราณกาล อันนี้มันประเทศอะไรอ่ะ อันนี้มาจากอะไร เฮ้ยเฮีย เฮียเป็นคนจากไหนอะเฮีย อ๋อไม่ใช่เฮียนี่หว่าผู้หญิงหายเชี่ย เราคุยกับใครไม่ได้เลยนะไม่มีใครคุยกับเราเลย จบละ อะไรโหลด บัณฑิตโอ้ no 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 อะไรอะ bandit camp ต้องไปเช็คหน่อยปะ ต้องเช็คหน่อยปะ อุ๊ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ มีคนนอนอยู่นี้ด้วย โขนได้ด้วย <laughs> ขนเขากลับด้วยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า อย่าติดคำสาป ไม่เอาคำสาปน่ากลัว ไม่อยากเจอผี กลัว อันนี้ เฮ้ยทำไมวิ่งมาหาวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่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  โอ้ไม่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  ไม่ ไม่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 ดีกว่า ชิ คือมันต้องมีของแหละตะเกีย แต่ หนีดีกว่า โอ้มืดแล้ว มืดแล้วเหรอ มืดจริงด้วย อย่า ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะเนี่ย มันเล่นผมแล้ว ต้องรีบตัดไม้แล้ว โหแต่แหลกมาเอ้ยอันนั้นวัดปะ วัดจีนไหม ใช่นะ เนี่ยอุ้ย อะไรอะอะไรวะโดนอะไร โดนอะไรอะ เฮ้ย อะไรอะมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่อยู่ตรงไหนอะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมองไม่เห็นอยู่ไหนไม่รู้ปิด ปิด ปิดโอเคปิดละ มันอยู่ไหนมันวะ แย่แล้วผมว่าเราต้องรีบเข้าประตูเมืองวะ รีบเข้าเมือง มันไม่มีพ่อค้าเอ้ย แล้ววันนี้มีไว้ทำไมอ่ะ มันต้องมีเหตุผลของมันดีวะ ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไร มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีถึงจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างนอกแต่ไม่เป็นไร เรา จัดการได้อยู่ เรายังคุมสถานการณ์ได้เยอะว่ะ เอาอันนี้ด้วยกัน อันนี้ อุ้ยรู้แล้วรู้โอ้โหโอ้โหไม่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 ชิเชี่ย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  hardcore กูเกือบแล้ว หมด hardcore ด้วย หาเอ้ย เชี่ยเข้าเมืองไม่ได้ว่ะ คนผมเข้าเมืองไม่ได้ บ้า ฉันเลยเกือบตายโอ้โหเลือด กินก่อนกินก่อน กินก่อนโอ้เมื่อกี้ซอมบี้ด้วยแสดงว่ามีมอนนะดิ มีมอน โอ้โห ต้องใหม่วะเฮ้ยต้องอ้อมวะ ที่อย่าให้พวกนั้นมาเจอเรานะ ลองเลยนะถ้าโดนอ่ะ โดนอีกรอบก็น่าจะแตก เพราะว่า มันอยู่มุมอับ เริ่มรำคาญละ เริ่มรำคาญนิดหน่อยละ แต่ไม่เป็นไรน้องน่ารักเพราะงั้นเราจะไม่ทำลายน้อง มันไม่ตายวะ ชาร์จ มันมองไม่เห็นด้วยเฮ้ยเดี๋ยว มันมองไม่เห็นว่าบ้า หอกล่องหน ถอเลย ถอเลย ไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ไอ้เชี่ยตกใจหมดเลยกูนึกว่ากูโดนแล้ว แล้วเสียงปืนแม่งเสียงปืนจริงด้วย ไม่เสียงปืนมันสมจริงมากเลยอะ เชี่ยกูตกใจเลย ขวัญหายน่ะเชี่ยขวัญหายเลยวะ ขวัญหนีตีฟอร์อะตะเกีย เจ้า อันนี้ไม่น่าใช่เพลงจีน อันนี้น่าจะเพลงอะไรสักอย่างประเทศไหนวะ อินเดียปะ คือ มันจีนอยู่ไม่ใช่เหรอ เราอยู่ในเขตจีนอยู่นี่ อุ้ย ป้อมปราการเนอะ ป้าพี่ชาย ป้อมปราการว่ะ แป๊บนึงนะกินซาลาเปาก่อน อย่างนี้ต้องลองขึ้นไปปะ ต้องลองขึ้นไปแล้วปะ เนี่ย อะไรดีวะเอาอันนี้ ว้าวป้อมปราการสวยมาก เท่อะ แล้วเขายืนเป็นระเบียบเลย เขาไม่ขยับเลยอันนี้คือลูกตุ้ม ใช่ปะ ลูกตุ้มเนาะ ขออนุญาตคุณนะ พี่ไม่ว่าอะไรผมเลยปะ อย่าทำอะไรเราเลยนะ ผมแค่มาสำรวจ มีธงด้วย เฮ้ย ทำไมมันกลายเป็นไอ้นี่วะ สแตนอะช่างเถอะ เชี่ย อันนี้แบบสำหรับแบบ ลองขุดได้ปะ อ๋อไม่มีอะไรนี่วะใช่ไปไปดีกว่า เดี๋ยว มันจบแล้วเหรอ วันที่สองเนี่ย แย่แล้ว ทะเลทรายเบลอเลย อ้อมดีปะนี่ โอ้ไม่อ้อมดีกว่า <laughs> ไม่อ้อมดีกว่าถ้าจะไกล ถ้าอ้อมอ่ะน่าจะไกลกว่าเดิม วันนี้วันที่สาม เฮ้ยเดี๋ยว นาเหรอ อะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ กองทัพนี่หว่า เขาเตรียมจะทำสงครามกันเหรอ ใช่ปะ เฮ้ย อันนั้นแม่ทัพ อันนั้นน่าจะแม่ทัพแน่เลย เฮ้ย แป๊บนึง ผมขาช้าวะ เอาวะ มีแม่ทัพด้วย คือสงครามมันจะเริ่มหรอหรืออะไรวะ เอามาดี ฮัลโหล ฮัลโหล จ้างใครได้บ้างอะ ผมจ้างเฮียได้ปะ มาเป็น ทหารผมอะ ไม่ได้อะ อะไรวะ เอ้ย อันนี้ก็ชาวบ้านธรรมดา นี่ม้า เท่มาก บอกเลยว่าผมอยู่กลางกองทัพ โคตรคูลอะ โคตรหล่อเท่อะ เดี๋ยวเราลอง เดินไปดู เอ้ย เราเดินไปต่อดีกว่า แต่หวังว่าจะไม่เจอสงครามนะ หวังว่าจะไม่โดนทัพที่มันกำลังมาหากองทัพเนี่ย ตีนะ น่าจะร้องอ่ะ ก็ ขอให้เขา สู้แล้วก็ได้รับชัยชนะมาแล้วกัน ผมไปก่อนละ ก็คงไม่ได้อยู่ต่อ เพราะว่าถ้าอยู่ต่อน่าจะตายแหละ ดูทรงละ ผมว่าเราน่าจะไม่เจอนะ ลาวา ต้องไงดี เฮ้ย อันนั้นภูเขา เดี๋ยวลองแวะไปภูเขาดูเผื่อจะเจอ อาจจะเจอ เอ้ย อันนี้เจอแล้วปะ มีลาวาปะ ไม่มี ไม่มี มันไม่ใช่บ่อลาวา ปกติมันจะมีบ่อลาวาด้วย แต่ว่า มันไม่มีตอนนี้ อันนี้อะไร ทำอะไรอะ เมื่อกี้พี่แกเขาทำอะไรวะ ช่างมัน เราต้องหาลาวาต่อ ลาวา ลาวา เอ้ย อันนี้ที่ไหนเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ใครวะ หัวหน้าหมู่บ้านเหรอ หน้าตาไม่คุ้นเลย หน้าตาไม่คุ้นเลยแฮะ ที่นี่มันไม่ใช่ที่เดิม เอ้ย หรือที่เดิมวะ ก็ที่เดิมละมั้ง ที่เดิมอะ ไอจีนอะ เออ จีน น่าจะจีนแหละ ที่เดิมที่หมายถึงตะกี้ก็คือจีนนั่นแหละ แต่ว่า โอ้ นี่ไง ในนี้น่าจะมี อุ้ย อะไรวะ What ฮะ อะไรอะ ช้าง ฮะ อะไรมันยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรวะ อุ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยเกือบโดน ไอ้เชี่ยอะไรวะ สงครามเลย เชี่ยเชี่ยเชี่ย โหโหโห โอ้ย อะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวช่วย ช่วยช่วยช่วย มามานี่ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว อะไรวะ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ช้างวะ เมื่อกี้ช้างแน่เลยอ่ะ เมื่อกี้มันหน้าตาฝาด อะไรมีนกอินทรีด้วยหรอ หรือนกแร้ง หรือนกอะไร โอ้ยเดี๋ยวมีทหารติดแป๊บนึงช่วยทหารกัน ช่วยทหารกัน ไปดิอ้าวไม่ ไม่ ต่อหน้าต่อตา โอ้ อะไรอะ โดนยิงให้โดนยิง ผมโดนยิงผมโดนยิง เออจัดการเลยจัดการเลย จัดการเลยจัดการเลย อุ้ยอุ้ยเข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ เออ เชี่ยเฮ้ย เอ้าแสดงว่าเมื่อกี้หมาข้าศึกเหรอ เฮ้ย เหี้ยละ มันทำอะไรเราวะ อุ้ย เดี๋ยวมันยิงกันดิ มันยิงนี่ ไอ้ชี้มันยิง เชี่ยเชี่ยเชี่ยแย่ละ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  น่าจะมีทหารอยู่แถวนี้หาทหารกัน ไม่ก็โดดเอ้ยโอ้ยไม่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 แม่งกูต้องทำจริงๆว่ะ โดดลงน้ำไปแล้ว เชี่ยเราไปตีมันอะเราไปตีฐานมันอะมันเลยไล่อะ ไม่นะ ไม่ อย่านะเว้ย อุ้ย อย่าละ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 มืดแล้วด้วย เข้ามา เดี๋ยวสงครามนี้พี่เกียรติการให้เอง bro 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 เออมาดิมาดิมาดิ มาดิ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 เข้ามาเข้ามาเออ เหลือม้าแล้วเหลือม้าแล้ว เหลือม้าเหลือม้าเหลือม้า ถ้าเกิดจัดการได้นะ จบ challenge ละ จบ challenge หนึ่ง จบภารกิจแล้วหนึ่งอ่ะเออ เชี่ยม้าอยู่ไหนม้าอยู่ไหนม้าอยู่ไหน ม้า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 ไหนมึงมาดิ อันนี้คือทหารที่เกิดใหม่ใช่ปะ ไม่น่าใช่ทหารที่ไล่เราใช่ปะ มันไม่ใช่ทหารที่ไล่เราอะ หรือว่าไงอะ เชี่ยบ้าเอ้ย เมื่อกี้เกือบตาย ก็คือแต่ว่า เอ้ยแต่เสียดายอะมันยังไม่จบสงครามนะอันนี้คือเรายังทำภารกิจไม่เสร็จนะทุกคน เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องไปลุยต่อ เราต้องลุยต่อเพราะว่าเราฆ่าม้าไม่ได้ มันยังไม่หมดไง มันเหลือม้าตะเกียแต่เราฆ่าม้าไม่ได้อุ้ยอะไรเนี่ย อะไร โอ้โห โอ้ย วิ่งก่อนเลยกูไม่อยู่แล้ว อ๋อทหารไอ้ลูกธนูมันหายไปด้วยเออดีว่ะ ใช่เพิ่งนึกได้เพราะว่ามันถ้าเกิดลูกธนูมันอยู่มันจะปิง แสดงว่า เฮ้ย ชี้ตกผา โว้ โว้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 โอ้ my god my god นี่มันภูเขาแห่งความตาย มันมีศพกระดูกด้วยมันมีกระดูกเต็มเลย โอ้ my god ที่นี่มันโคตรอันตรายเลยว่ะ อันนั้นอันที่ไหนอะอุ้ย อันนั้นอะไรญี่ปุ่นเหรอไม่น่าไม่ก็จีนอะแต่กูไปก่อนแล้วกันนะ แย่แหละ เฮ้ยธนูเสียงธนูโอ้ my god my god my god ไม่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  เฮียช่วยผมด้วยเฮีย จัดการดิ ช้างเลย เฮ้ย เฮ้ย ตายกูตาย โอ้ my god ไอ้เชี่ยตายเฉยเลย โอ้ เฮ้ยตายเลยอ่ะ โอ้ยเชย แม่ง ไม่เจอว่ะ ตรงนี้ช้างมันยังไม่โหลดอ่ะแสดงว่าไม่ใช่ตรงนี้ละ โอ้ย เดี๋ยวนะทุกคน โอ้มันมีอันนี้ด้วยเชี่ยโคตรสยองอ่ะ เชี่ยโครงกระโหลก กระโหลกแม่งเต็มเลย โอ้ my god เอ้ยมีข้างล่างด้วย โอ้ my god โอ้ยตรงนี้ก็มีแสดงว่าภูเขานี้เป็นภูเขาแห่งความตายจริงว่ะ เอางี้ดีกว่าถือว่าเป็นการจบคลิปนะครับก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะ อันนี้เพิ่งแค่4 วันเองนะผมตายแล้วนะเชี่ย แต่ว่าเดี๋ยวถ้าทุกคนชอบเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นใหม่นะ add-on นี้เราจะมากลับมาแก้แค้น ถ้าได้ดูแล้วอ่ะ เหมือน add-on มันอ่ะ ดีเลยนะ เหมือนจะมีแบบว่า พอไปตีอาณาจักรหนึ่งอ่ะ อาณาจักรนั้นอ่ะทั้งอาณาจักรเลยจะรุมฆ่าเราอ่ะ จะไล่ฆ่าเรา เพราะงั้นผมก็เลยแบบ เจอทหารที่ไม่ใช่ตัวเดิมอ่ะ มันไม่ใช่ตัวเดิมนะไม่ตัวม้า เพราะมันถือหอกจ้ามันไม่ใช่ถือธนู มันก็เลยฆ่าผมไป เพราะว่าผมไปตีพวกมันก่อนตอนแรกอ่ะ แม่ง ถือว่าเป็น add-on ที่ดีที่ดีมากๆเลยโดยเฉพาะอาวุธ แต่อาวุธอ่ะ ผมใช้ไม่ได้ไอ้ปืนไฟผมไม่รู้ใช้ไงเดี๋ยวผมไปดูกัน เอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย